ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะ
คันโช้งค่ะ
คันโช
วันนี้มาแพคันโช้งนะคะ
ง เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปนะคะอัดได้ สวยมากเลยค่ะ มานะ ว่างเต็มเลย อันนี้เราจองแพกำนันคันโช้งเนาะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า ของอำเภอวัดโบสถ์ มีเด็กหญิงตองมาหนึ่งคน ลูกครูกิ่งนะคะ ตอนนี้ครูกิ่งไม่โสดแล้ว
ข้ามสะพานไปใช่ไหมเนี่ย
เออ สาวๆเดินข้ามไปก่อน
รองเท้านะจ๊ะ
เดี๋ยวจะถ่ายตอนสาวๆข้ามสะพานนะคะ โอ้โห ครูกิ่งไหวด้วย
อย่าล่วงนะกิ่ง
ลูกเขาเด้อกิ่งเอ้ย น้ำเย็นมาก ไอ้ที่เดินกันนั่นไม่ใช่ลาวเหรอ
ลาวก่อลาวค่ะ
หันมาค่ะ เดินเต้นมาด้วย ฮิว สวยอ่ะ อันนี้เป็นซุ้มของคันโช้งนะคะ คันโช้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก สวยมากเลย มาที่ไหนคะครูเสิร์ชแนะนำหน่อย
มาเลยครับนี่ครับแพครับ วัดคันโช้งครับแพบ้านคันโช้ง อาหารอร่อยมากครับนี่เลยมาเลยครับนี่ส้มตำไทย
นี่
อร่อย ส้มตำถาดไก่ย่าง
กินกันแล้วจริงๆ
โอ้โห อร่อยจริงครับถูกใจ
ติดต่อที่กำนันอะไรนะกำนันอะไรนะพี่เสิร์ช กำนัน
จำชื่อไม่ได้ปะ
เอา <laughs> กำนันคันโช้งใช่ไหมคะ มีหนุ่มๆเล่นน้ำด้วยแอบ
ถ่ายหนุ่มๆหน่อย
ถ่ายหนุ่มๆเล่นน้ำค่ะ มีห่วงยางให้เช่ามีเรือให้พายมีแพ ให้เช่าชั่วโมงละ100เนาะถ้าทั้งวัน500นะคะ มาเลยค่ะที่วัดคันโช้งเนาะใช่ไหมคะวัดคัน
ใช่
อร่อยมากเยี่ยมมากเลย
โช้ง ครูผู้การันตีว่าอร่อยมาก
เข้ามาถ่ายป้ายก่อนป้ายสวยมากป้ายวัดสวยมากมันปากทาง สุดยอด
มีครบเลยค่ะไม่ต้องเอาอะไรมาค่ะมาแค่ตัวกับเงินค่ะ ตัวแล้วก็หัวใจค่ะ หน้ามา
กระโดดให้ตุ้ม
<laughs> เจี๊ยบไหนลองยืนดิ ว้าย
ไอ้อิงไปเลยนู่นนะ
แค่ก้นครูเจี๊ยบสูง150
เออไปยืนกลางเลยค่ะลูกสวย แล้วยืนหันหน้าอย่างเงี้ย
โอ๊ย ครูเจี๊ยบสูง150นะคะยังไม่ถึงก้นเลย <laughs> โอ้ยเด็กๆเล่นได้ มีศาลากลางแม่น้ำ อันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรพี่เสิร์ช แม่น้ำแควน้อย เหมือนจะลึกนะคะแค่เข่าใช่ไหม
เฮ้ย อะไรเนี่ย
แค่หัวเข่าเอง
เฮ้ย TikTok
ลองกดดิ
เอาแล้วค่ะพ่อปู่กับลูกสะใภ้ พ่อปู่กับลูกสะใภ้ค่ะอนาคตมาดูคลิปป้านะใบตอง แล้วเธอจะรู้ว่าเธอเล่นกับพ่อปู่เธอมาแล้ว ต่อไปมันจะเขินไหมเนี่ย อัดอยู่อัดวิดีโออยู่ ต่อไปอย่ามาเขินป้านะใบตองเอ้ย โหลึกมากเลยเนาะ เล่นเหมือนน้ำลึกนะ
เดี๋ยวถ่ายมาทำไมถ่ายคอแค่คอ
แค่คอ เอาแล้วเอาแล้วสนุก
เอาเร็ว
ถ้าต่อไปไปเป็นแฟนไอ้เจ้าขุนจริงๆก็จะขับ
โอ้ยเร็ว
ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้เป็นไงบ้างคะลูกสะใภ้ โอ้โหลึกมากเลยน้ำ
มาดู
ตายอนาคตแฟนเจ้าขุน ชอบเล่นกับพ่อปู่ชอบ อยู่บ้าน ที่เราสาวว่ายน้ำเขาบอกดอกกระโดดพอแล้ว เดินยาก ไปทำอะไรตรงนั้นเล่า
นั่งรอพอ
ผอ.ใครคะผอ.ใครคะผอ.ชื่ออะไรคะผอ.ชื่ออะไรคะ ไม่รู้ ลึกลึกเนาะทำเป็นว่าย ลุกมานี่แค่เอว
ต่อมาแล้ววันนั้นแล้ว
มานู่นนู่นบ๊ายบาย
ไม่กล้ามา หนาวหนาวดูหนาวหนาวน่ะ
เย็บโลข้าวเหนียวมะม่วงเลโก้ นั่งอยู่ตรงกลางจะทำ เอาแท่งเค้กมาแล้วก็ข้าวเหนียวห่อมะม่วงไว้ตรงกลาง กำลังจะกินได้
รอ
แอนถามบ้าง
กิ่งรออะไร รอผู้ชายนะคะ ดูนางตอบ
โดดนะรับประกันนะไม่ใต้ท่อนะ โดด
เอาผู้ชายหลักสี่หรือหลักห้า
5 5 5 6ค่ะ
เอาหลักสี่หรือหลักห้าคะ แกอย่าโดดใส่กูเสิร์ชนะสงสาร
เอาตัวจริงโดด1 2 3
เฮ้ยมันโดดจริง
เหมือนกลางๆน้ำเย็นใช่ไหม
เย็นก็แดดมันไม่ค่อยออกนะ
เอาหีหนูไหมคะ หินค่ะหินสวยๆค่ะ สนใจรับหินไหมคะหิวไหมคะ
เอาหีมาหน่อย เอาหินมาหน่อยดิ
โอ้โหนี่ค่ะหีดาดำค่ะ
เอาหินมาหน่อยดิ
เอาหินให้นะคะ
หนูหินสวยอ่ะ เห
อีมันขัดผิวยากเลย
มือนที่เขาเอาไปทำพระเลยอ่ะเนาะ
เนี่ยพิง ขัดส้นตีนเลยก่อน นั่งขัดที่ไฟนะ หูตีนแตกมากเลยหนูอะ เพิ่งสังเกตตีนตัวเองไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนพูดดูโคตรใหญ่อะ
ยืดทียืดทียืดที ไปไหมครับฉี่กันนะยืดฉี่เลยที่ยืดฉี่เลย
ฉี่ตรงนั้นอะตอง